เสียงไหม ว่าน้ำปึ๊ดสวัสดีครับผมมันนี่กะมาพบพ้อกันให้เรานะครับ กับช่องเพทาย Channel นะครับผม มาครับพี่น้องวันนี้ผมสิพามาชม รถ 6610 นะครับผมตู้แอร์นะครับผม แต่งแบบ ใส่กระจกหน้าสานะครับไฟหัวความครับ ทอซีนิ้วนะครับผม โอ้โห วันนี้มาพอ สร้างงานในป่าลึกอีกแล้วครับวันนี้ นี่นะครับผมข้อใบบักไงเลยครับพี่น้องเดี๋ยวขึ้นนู่นกันนะ นี่ครับทอซีนิ้วนะครับนี่ ห้อนบ่นี่ ทอซีนิ้วอ๋อใหญ่แห้งครับอยู่ดีครับ โอ้ ยังเท่เลยนะครับผมทอซีนิ้ว รถคันนี้ น่าจะบ่มีเทอร์โบนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมซองมันก่อน รถบ่มีเทอร์โบนะครับผมแต่ผมใส่ท่อไว้ซื้อนะครับ แต่ผมว่าอนาคตอาจจะเกาะเทอร์โบนะครับ ผมว่าเสกปั๊มมาแล้วกันมาท่านก็ยังใส่เทอร์โบ งามสิพี่น้อง ครับอันนี้ใส่กล่องเปียกนะครับผม กล่องเปียกเป็นของ6640นะครับเขาไปชมภายในเด้อ มีอย่างน้อยนี่มีระเบิดอยู่บ่ อ๋อเกียร์ เป็นเกียร์กลางนะครับผม เกียร์กลางปกติ รถ 6010 รถ6010เสื้อสูบไล่นะครับ รุ่นนี้ จี๊ดแน่นอนนะครับผม แรงนะครับรอบจับนะครับ แต่ตัวนี้เป็นสองเพลาอีกต่างหากนะครับผม นี่ครับ สองเพลาแต่ว่าไม่รู้ว่าคานมันเป็นคานอะไรนะครับผม น่าจะเป็นของ นี่นะครับผม ZF หรือเปล่าไม่แน่ใจนะน่าจะ ZF นะครับ เป็นเพลา ZF นะครับผม นี่ครับเสื้อสูบไล่พี่น้อง นี่ครับที่เด็ดเลยนะครับ6010โอ้รถคันนี้สภาพ จำอยู่นะครับผมนี่ครับ ยางก็จะเป็น 18.4 R34 นะครับยางขอบ34นะพี่น้อง นี่แหละครับรถใหญ่ก็ต้องใส่ยางใหญ่นะครับผม ข้างหน้าน่าจะ24นะครับ ข้างหน้าน่าจะเป็นเบอร์24นะครับผม ผู้พี่น้องที่เด็ดเท่าจอดอยู่ในโฮมหมดครับผม คันนั้น7740 New Holland โอ้ เขาจะเป็นอันนี้เขาจะเป็นเขาขึ้นกลางนะครับน่าจะ ใส่เทอร์โบได้เลยนะครับผมแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นจะเกาะเทอร์โบอยู่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มไฮดรอลิก ตัวนี้จะเป็น คอมแอร์ โอ้ยนี่นะครับพี่น้อง กระจกหน้าสา ใส่ไฟหัวว่ามันรถ10 ล้อนะครับผมแต่งในงามดีอยู่นี่ ถือว่า แต่งสำเนียงก็ถือว่าบ่อายไผเลยล่ะผมว่านี่ ครับ ตู้กับมาน้ำรถเลยนะครับ ถามเจ้าของเพิ่น แต่ว่าเจ้าของเพิ่นบ่ขอออก กล้องนะครับผม <laughs> เขินกล้องนะครับ มันนี่ก็รีวิวแบบ คร่าวๆไปก่อนนะครับผมเพราะว่าเพิ่นมาเฮ็ด หน้างานอยู่พี่นะครับเนี่ยนี่ครับ หน้างานดันดินนะครับผมนี่ครับเฮ็ดไว้หลายมือแล้วล่ะครับยังบ่ทันละแล้วรับไว้ประมาณ เกือบ200,000นะครับผม งานพี่ครับหอดตั้งแต่จากรถที่ลงมานะครับดันหน้านะครับผมปรับพื้นที่ หน้านะครับผมหอดพูนนะครับหอดป้าไผ่บ่ละไกลๆบ่ละ อันที่ย้อนเสียงกับพ่อจัก นะครับผมก็ได้ถือโอกาส มารีวิว ให้พี่น้องได้ชมกันก่อนนะครับว่า รถเพิ่นคือแต่งงามแท้กันดิ <laughs> นี่ครับมีมิชลินนะครับผมโอ้อยากได้เหรอ นี่ครับ ตัวละ500วันนี้พี่น้อง ผมสืบราคามาล่ะ แต่แท้บ่แท้บ่รู้นี่ครับข้างหลังมีอีก2ตัวนะครับผม นี่ครับ นี่ กอดเอวโอ้ยนอนอันนั่งกอดอก อยู่เรื่องบางโคนรถนะครับ โอ้นี่ครับมามึงไทย10นะพี่น้อง โอ้ รถเพิ่นก็ถือว่าใส่งานบ่หนักนะครับพี่น้องยังบ่ยืมเลยมีกระบอกซอยนกตัวนึงครับ นี่ครับ หางน่าจะเป็นของ อีหยังน้อนี่เนาะหาง บ่แน่ใจนะครับสติกเกอร์มันลบแล้ว มันหางมันคือมือมันคล้ายๆกันเบิดนะครับผม น่าจะเป็นของCMTหรือเปล่าแต่ว่ามึงคัดท้ายแหละมันคือบ่คือนะครับ คัดท้ายมันอาจจะใช่นะครับมันอาจจะใช่ของ CMT นะครับ เพราะว่า CMT เอกลักษณ์ของ CMT คือแกนมันสิใหญ่พี่น้อง นี่มันอาจจะแม่น CMT นะครับ อาจจะเป็นของที่ หรือว่ากับ PT นะครับหลายหลายยี่ห้อครับผ่าน เจ้าของเพิ่นมาสตาร์ทให้ผมฟังเสียงเลยนะครับผม ฟังเสียงมันกันนะทอยังไงสิมันสิดังยังไง โอ้ทอเท่เลยใส่รถโก้แขกเป็นไหนน้อยเนาะ <laughs> คือจะคักอยู่เลย มาฟังเสียงพี่น้อง รถบ่มีเทอร์โบนะครับ เสียงยางเสียงแบบ เสียงบึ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 งเลยนะครับผม เบิ้ลให้ฟังได้ เบิ้ลให้ฟังได้ โอ้ เสียงไหม ว่าน้ำปึ๊ด โอเคครับผมเดี๋ยวไปชมการทำงานของ ทีมงานเพิ่นเลยนะครับผม 7740 กับ 6610 เลยนะครับผม ว่าจะโหดจะมันสักแค่ไหนนะครับเดี๋ยวตามชม EP ต่อไปนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม